สวัสดีครับวันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดไชยวัฒนารามที่อยุธยานะครับ เป็นการตามรอยของละครดังเมื่อในอดีตนะครับบุพเพสันนิวาสนะครับวันนี้เกษตรรั้วบ้านพามาเที่ยวชมจำลองของอาณาบริเวณของวัดไชยวัฒนารามนะครับ ที่โดดเด่นที่สุดก็จะเป็นพระปรางประธานนะครับ พระปรางประธานก็จะมีจตุรมุขอยู่ ทั้งสี่ทิศ เสริมเข้าไปเป็นแปดทิศนะครับ ด้านที่ตะวันออกก็จะติดกับเจ้าพระยา ไปเมื่อในอดีต ความสวยงามก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็มีพี่น้องนักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมกันพอประมาณครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิดกำลังคลี่คลาย ด้านข้างบนก็จะเป็นร้านให้เช่าชุด ไทยนะครับเพื่อที่จะเอามาถ่ายรูป มีมากมายหลายร้านนะครับ ไม่แพงครับร้อยสองร้อยบาท สามารถที่จะเช่าแล้วก็เอาไปถ่ายรูปกับ โบราณสถานเราดูบรรยากาศโดยรวมกันนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฉากนี้ในละครดังเคยถ่ายนะครับแล้วก็เราก็เคยเห็น จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหน้าวัดไชยวัฒนารามนะครับ ที่อยู่กับ ตรงข้างหน้าแม่น้ำเจ้าพระยา ทางขวามือก็จะไปกรุงเทพนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นฉากละคร ที่ข้างหลังก็จะเป็นกำแพง พอพายเรือโค้ง เลยโค้งโค้งนี้ไปนะครับก็จะเป็นกำแพง เมืองอยุธยาในฉากละครวันนี้เราตามรอยละครดังเหลือแต่ซากปรักหักพังนะครับ
ก็เหลือ
กรมศิลปากรก็มาบูรณะบำรุงพื้นฐานปรับให้เป็นสัดเป็นส่วนเพื่อที่จะ เป็นที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
นี้เป็นหน้า
วัดเลยนะครับ ที่หันหน้าลงแม่น้ำเจ้าพระยาพระปรางนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ โดยที่มีเมรุทิศล้อมรอบทั้งแปดทิศ นี่คือการสร้างสมัยก่อนนะครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ